สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมเคยมีปัญหาเรื่องฝักบัวน้ำไม่แรงไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูปัญหาในห้องน้ำกันก่อนนะครับ อันนี้ครับปั๊ม ฝักบัวนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดน้ำให้ดู เนี่ยครับเนี่ยน้ำฝักบัวไม่แรงเลยนะครับเนี่ยมันเพราะว่าแรงดันน้ำบ้านผมมันประปามันแรงดันไม่ค่อยมากนะครับเนี่ยแต่เดี๋ยวผมจะมาทำให้ แบบน้ำเนี่ยพุ่งเลยนะครับแต่เพราะมันเป็นเพราะสายนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะครับเดี๋ยวผมต้องถอดตรงนี้ไป ท่านผู้ชมลองมาดูกันนะครับเนี่ยที่ว่าฝักบัวมันไม่แรงนะครับเป็นเพราะว่ารูน้ำนะครับเนี่ยมันเล็กนิดเดียว แต่ถ้าว่า แรงดันน้ำสูงมันก็ไม่มีปัญหานะครับ แต่เนี่ยรูเล็กนิดเดียวแล้วแรงดันน้ำต่ำ มันก็จะทำให้น้ำเนี่ยไปที่ฝักบัวเนี่ย มันก็ไปได้น้อยนะครับเพราะว่ามันจะมีแรงต้านเยอะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมา เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนสายอันนี้ให้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกัน ก่อนอื่นเราก็ต้องถอด ตัวนี้ออก นี่นะครับ แล้วตัวนี้มันจะมี ลูกยางยางรองของมันนะครับเดี๋ยวเราต้องใส่ด้วย อันนี้นะครับเราต้องใช้ เกลียว ในแบบนี้นะครับเกลียวในสี่หุนเนี่ยเพราะว่าถ้าใส่แล้ว มันจะพอดีเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่า ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะต้องใช้เทปพันเกลียว พันหน่อยนะครับ เพราะว่าไอ้ลูกยางอันเนี้ยมันไม่ได้ไปกดตัวนี้นะครับ คือว่าเราใส่ท่อแบบนี้ต้องใช้ เทปพันเกลียวนะครับ กันรั่วซึมนะครับ แล้วเราก็ใส่ เกลียวในของสี่หุนนะครับ เพราะว่ารูจะพอดีเลย แล้วตัวนี้นะครับ ท่อถ้าเรา จะลนไฟก็ได้นะครับแล้วก็เสียบแบบนี้แต่พอดีผมมีท่ออันนี้หนึ่งอัน มันจะสวม อันนี้ได้พอดีเลย อันนี้นะครับ แต่ว่า อันนี้เดี๋ยวผมจะเสียบ ตรงนี้อีกทีหนึ่งผมก็จะตัดสักประมาณเท่านี้นะครับ แต่ว่าทุกส่วนเนี่ยถ้าเดี๋ยวใช้งานจริงอ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ควรเอากาวทาด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมสาธิตให้ดูผมก็เลยไม่ได้ทากาวนะครับ นี่นะครับเนี่ย แล้วนี้ผมก็จะเสียบอันนี้ใส่มันก็จะกำลังดีเลย อันนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปติดตั้งกันเลยนะครับ อ๋อตรงนี้พอได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมไม่ใส่ตรงนี้ละเพราะว่าถ้าใส่ตรงนี้เดี๋ยว มันจะเกิดปัญหาสายหักนะครับผมก็เลยเอามาต่อก๊อกด้านล่างนี้เลย นี่นะครับแต่ว่ามันหลวมเดี๋ยวผมต้องใช้ลวดมัดนะครับแต่ถ้าผู้ชมมีเป็น โปรแกรมแบบรัดสายยางเนี่ยก็ใช้นะครับอันนี้ผมใช้ลวด นี่เราก็รัดให้ตึงๆเพราะว่าถ้าไม่ตึงเดี๋ยว น้ำมันจะรั่วนะครับ อันนี้ก็พอนะครับ เราก็ตัดออก แค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองน้ำกันนะครับ อันนี้นะครับน้ำแรงแล้วนะครับเนี่ย น้ำแรงกว่าเดิมนะครับเพราะว่าท่อมันใหญ่นะครับ เนี่ยตอนแรกมันจะไหลแบบเอื่อยๆนะครับเนี่ย เป็นเพราะว่าท่อใหญ่ขึ้น ก็ดีมากเลยนะครับเนี่ยเหมาะสำหรับถ้า น้ำบ้านผู้ชมที่ว่าไหลช้านะครับไหลน้อย อันนี้พอดีท่อมีลมเพราะว่าตรงนี้เมื่อกี้ผมต่อไปตรงนี้ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ